ยำปูแบบนี้หนึ่งชุดของปูม้า
นี่ค่ะวันนี้เมนู เรามีเขียดด้วยนะคะ
ต้นยำมารัว
นี่ให้ดูให้ดูไข่เน้นๆ ไข่เน้นๆครับ ไข่เน้นๆ เห็นไหม เห็นไหม
ไหนว่าไข่อะ
นี่ไง ไข่เน้นๆ
ระวังยุงนะเก่งระวังยุงนะ
น่ากินมาก
โอ้ย กินเขียดกินเขียดเลย
ดีเออ
ๆอืมพี่กินเป็นนะ
อืม กินไม่เป็นอ่ะ อันนี้ไม่กล้ากิน
อืมไม่เป็นหรอ
โนโน
อืม
แม่ลองกินสักตวงดิ
น้อง
อืม
มันตาไม่หลับอ่ะ มันตายตาไม่หลับเข้าใจไหม
แม่ใหญ่กล้าอีกแล้วตาไม่หลับของพี่อะไรเงี้ย มันจ้องอยู่น่ะ
<laughs>
มันทอดแล้วมันใส่อะไรบ้าง
นี่พี่ดูตัวนี้
เขาหมักเค็มไปแล้ว
แล้วตัวที่พี่กิฟกินเมื่อกี้
อืม
กินกินเสร็จแล้วก็ใช่โย่ ใช่
เราต้องบอกปะกิบล้างมือแล้วนะคะ ตอนนี้ขาเขียดกำลังติดคออยู่ <laughs>
อะไรวะ
นี่นี่แล้วเราก็มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ด้วย ปูนา
มูนาขาเกว่ะดูดิ
นี่ เห็นไหมคะ ปูนา
แล้วแกงแกงอะไรเขาเรียกแกงอะไรแกงแกงอะไรเยอะไปวะ
ว้าว
กัดขอ
จัดเต็มค่ะจัดเต็ม
กัดขอ
ตายแล้วยังกระโดดอีก
วันนี้
กัดกัดขอนี่
<laughs> ตายยังมีฤทธิ์อีกเว้ย
นี่ค่ะ แกงอะไรแม่
แกงอะไรวะ
นี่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 
แกงประจำจังหวัด
แกงประจำจังหวัดเชียงใหม่ เอ่อแกง
มังเลเหรอแกงอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ แกง แกงชะอม
อ๋อ
แกงชะอมหรือแกงกระดูกหมูชะอม
กินอะไรไม่ได้เลย กินอะไรไม่เป็นเลย
หนูวางไม่ได้
นะ
ไม่ได้เผ็ดเผ็ดค่ะ
อ๋อวางไปวางไปสิ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้
เขาอยู่นี่กันนั่นแหละ
อืมไข่ลวง อันนี้ไข่ลวง
ปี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 
เออไอ้ไม้มันเต้นตลกอ่ะ
อืมไข่ลวง ไข่ลวงค่ะ
วิชาเนาะ
อืม
หนูอยากให้โตขึ้นลูกหนูเป็นแบบลิซ่าแม่แบบมาเรีย
อืม
แล้วก็แก้วน้ำแม่อยู่ไหนอะ อยู่หน้าบ้านเปล่า ลงไปดูเอ๊ะ แล้วแม่วางไปตรงไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่รู้อ่ะ อยู่ไหนก็ไม่รู้
อือหือ
วิชากินไปไหม
อร่อยอ่ะ
แหม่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 
อืมรื้อกระเป๋าอีกแล้วเหรอ
ต้องเอามือปิดไว้ ไม่งั้นหยิบออกมาหมด
รื้ออีกแล้วเหรอ ผมไม่รื้อ
อ้าว
รื้อไหม
รื้อเปล่า
รื้อไหมคะ
หนูรื้อเปล่าคะ
พอใส่มะนาวแล้วอร่อยเลยอะเมื่อกี้มันอ่อนเปรี้ยวไปหน่อย
มันเค็มอย่างโดดอะนะ
เนื้อปูมั่ง
อื้อหือ
อุ้ยเหรอ
ดูมันมันดีเนี่ยอื้อหือ
เออแล้วเนื้อปู
อืม
เอาไม่ได้ใช้ช้อนกลางเลย ไม่เป็นไรกินไปเลย เก่งมาเร็ว
เก่ง พลาดเองพลาดปูได้ไงอ่ะ จริงๆอ่ะ
ๆเออ
เองไม่น่าพลาดนะเองชอบกินนะเว้ย
ปูนาขาเก
มันก็คือปูดำที่เองกินในส้มตำนะ
อ่ะก็กินมีมะยมด้วย อ๋อ เมื่อเช้าน่ะรู้ป่ะเอาปูใส่นี่ไว้ เช้ามาเต็มบ้านเลยปู
หลังโซฟาสี่ห้าตัว
เดินเต็มเลยเหรอ
เดินเต็ม
ขนาดขนาดดองก็ยังปีนขึ้นมาอีกอ่ะ
ยัง เมื่อเช้านี้ตัวเป็น
เออ
เหรอ
ยังไม่ได้ดองเหรอ
ๆอืม
ดองน้ำปลาแต่ว่ายังยัง
ดองแล้วเหรอ
ให้ลิชาลิตาจับปะ
ไม่สนิท เปล่าไม่จับได้ไง
เหรอ อ้าวเหรอเดี๋ยวปูหนีบ อืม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 
มัมมัมไม่ได้
วันนึงแม่กำลังเร่งให้
ปุ๊บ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 ตัวอะไรไม่ใช่ นี่ตัวอะไร
ทำยำ
อืม
ทำยำขนมจีนแล้วมันสุกร์
เออ
แต่เฮียบอกว่าอยากกินลาบขนมจีน
ก็ทำสองอย่าง
แบบยำ
ลาบขนมจีน
แบบว่าแบบเป็นยำอะไรจะใส่จะเออจะใส่ใส่ลาบ
ก็เพิ่มข้าวคั่วไปอ่ะ
เดี๋ยวดูขนมจีนวัดใหญ่ทำไมไม่ขายไม่รู้
อืม
เดี๋ยวมันอย่าไปซื้อเองก่อน
อร่อยอ่ะ
จะได้ยินเสียงกรอบปะเนี่ย
กินทุกอย่างที่เป็นของ
อืมเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงนะคะ
เสียงซื้อขี้มัวเหรอ
หืม
เดี๋ยวแกกิฟ
กินอย่างอร่อยเลยอะ
แล้วขากล้ามปูมกัดไหวแม่กัดไหวเหรอ
เฮ้ย มันก็เหมือนไก่ทอดน่ะ
ใช่
โอ้กิฟกินเขียดอย่างอร่อยเลยอะ
แต่แต่มันเกรียมไปหน่อยนะ มันแบบไม่ไหม้บางส่วน
อันนี้เหมือนจิ้งจก
อะไรนะ
ตัวนี้เหมือนจิ้งจกปะ
กินทั้งอันเลยเหรอ
อืม
ดูขา
ก็มันกรอบหมดเลยอ่ะ
ขาฉีกขาทางรู้เรื่อง
อันนี้ขอบายนะไม่ไหวจริง
ลองดู
ง่วง
นอนรอบเดียวเองใช่ไหมอ้วน
ไข่เรา
ดูทำหน้า
เอาพริกไทยโรยได้ไหมแม่
เบอร์อะไร
อืมนี่เหรอ
อืม
ไม่ได้แล้ว
เหมือนนี่นี่ไง เหมือนที่รถอะ
อืม
ๆอืม
เก่ง
โอ้
ดูอร่อยเลยอะ
อืม
เอื้อ
จริงๆแล้วเราต้องตำหน่อยรู้ป่ะนะ
นะ
ต้องตำมันหน่อยนะ
ตำปูเหรอ
เออ
ตามให้มันแตกเวลาเคี้ยว
เออ
มา
เพราะว่า
มัน
มัมปะ
แม่กัดไม่ไหวไง
แข็ง
มามัม มามัมไหมจะเก็บไปเอาให้ปะ ไปเอานมมากินกันปะ
เพราะว่าแม่ปวดฟันไง
เอานมมานั่งกิน
โอ้โหใครจะ
นี่นี่แม่ไปเอาให้แม่
เห็นจานนี้แล้วก็คิดถึงตอนที่ไปไอเนี่ย
เออขวด อ๋อ
ที่ไปจันทร์กันอ่ะอื้อหือทุบน้ำกระเด็น
ใช่ปะวะ เออเออถูกแล้วขวดเหลือค่ะ ดมที่หายเหม็นยัง อะไรคะ เอาอะไรคะ เล่นใหม่ไหมเล่นเล่นใหม่ไหม พี่กิ๊ฟอัดวิดีโอค่ะ โอ้ทำไมแผ่น แอมเปิลเปรี้ยวเหรอ ลอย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  หัวเราะดีๆจะไป หัวเราะ สวยๆจะไปจะเก็บงานเลยหน่อยดิ โต๊ะ ตรงบ้านตรงโต๊ะพี่จ้าเหมือนจะหิว
หิวก็ขึ้นไปกิน กินข้าวนอกบ้านเหรอพี่ตา เดี๋ยวให้ฮิ้วกรอบๆ
เดี๋ยวคืนนี้นอนเร็วอีก
เดี๋ยวนี้ให้ฮิ้วกรอบ
ไม่ได้นอนตอนบ่าย
ไม่นอนอ่ะ
ไม่นอน เดี๋ยวนี้นอนรอบเดียว
ดีมากเลยนะเก๋
โอ้คันหู โอ้หาว ให้เล่นก่อน ยังไม่ให้ขึ้นหรอก ดีไหมแต่เอานมมากินกัน